สวัสดีครับ ผมอาร์นะครับ ช่อง อาร์โน ชาแนล นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำนะครับ พระเชียงแสนนะครับสี่แผ่นดินนะครับผม ดูนะครับ
อืม บุญเหรอ
อันนี้คือแม่น้ำอะไรนะแม่น้ำโขงเหรอ นี่ก็เป็นแม่น้ำโขงครับ อันนั้นฝั่ง ฝั่งลาวนะครับผม ฝั่ง ครับเป็นคาสิโนนะครับผม นี่เหรอ
ตั้งเหรียญได้เป็นบุญ
เหรอ อะไรนะ พระพุทธบาทอ่ะ
อืม
รอยรอยพระพุทธบาท วันนี้เรามาตั้งเหรียญนะครับผม ดู โหตั้งได้นะครับ
อืมรอยพระพุทธบาท
อันนี้ก็คือรอยพระพุทธบาทนะครับผม รอยจำลองนะครับ
ขออนุญาตกิน
นะ
ขออนุญาตกินจ้ะ มีดินใต้นั่นนะ โอ้ยเหรียญสิบนะ เหรียญสิบเนี่ยเด้อ
เออ นี่รอยพระพุทธบาทครับจำลองนะครับ ตั้งเหรียญได้ก็จะมีบุญนะครับผม เหรียญมาตั้ง องค์พระเชียงแสนครับ องค์พระเชียงแสนสี่แผ่นดินนะครับ นี่ครับพระองค์ นะครับแม่น้ำโขงครับติดกับอยู่แม่น้ำโขงครับ ติดกับแม่น้ำโขงนะครับ อันนั้นก็เป็นฝั่งอะไรนะ ที่อ่าฝั่งลาวนะครับผม
ลาว
มีเรือใหญ่ด้วยครับ
คาสิโน
เรืออะไรเรือเล็ก คาสิโนไหน นู่นนะครับคาสิโน ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบพระข้างบนครับผม พระครับผมพายเรือ อ๋อแล้วก็เป็นเรือนะครับผม เรือแม่น้ำโขงนะครับ คนครับ
ใส่เกลือปะ
ฮ้อนอ่ะ
ห่อน
เราขึ้นมาพาย
ความเดินทางทางด้านบน
เรือนะครับผม
ทาง
จุดชมวิวสามประเทศนะครับ ไทยลาวพม่า สามเหลี่ยมทองคำนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับ
ขอยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาถึงณดินแดนสามเหลี่ยมทองคำแห่งนี้แล้ว ขอน้อมเชิญทุกท่านได้ร่วมทำบุญโยนเหรียญลอยฟ้ามหากุศลขอพรจากองค์พระสังฆเจ้าแห่งสี่แผ่นดิน
<laughs> อ่ะ
โยนมาเรมา
ชมจุดชมวิวสามประเทศครับไทยลาวพม่านะครับ
หลังจากที่มีเหรียญแล้วยกขึ้นมา
สามเหลี่ยมทองคำนะครับผม
โยนเหรียญหยอดใส่กรวยหรือว่าพระกริ่งนำโชคด้านบนก็ได้นะครับ
ไป
อธิษฐาน ขอพรแล้วหยอดเหรียญลงไป เหรียญก็จะไหลไปตามรางเข้าสู่ตุงพระสังกัจจายและพระสี่แผ่นดิน
อันนี้เราก็
ท่านที่โยนเหรียญทำบุญเสร็จแล้ว ก็ขอน้อมเชิญทุกท่าน
โยนเหรียญนะครับ
เดินอ้อมไปด้านหน้าไปกราบขอพรองค์พระพุทธนวาลันตือพระเชียงแสนสี่แผ่นดินเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัวของท่าน
ใส่ตุง ก็โยน
หรือท่านใดต้องการทำบุญ พระป่าสิบสองราศีตามประจำปีเกิดของท่านก็เชิญกันได้นะครับ
ไปละ
จะมีต้นผ้าป่าตั้งอยู่ด้านข้างขององค์พระ
ไปได้แล้ว
ก็เชิญทำบุญตามจิต
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
ศรัทธาของท่านได้เลยนะครับ
ถือว่าสำเร็จครับ
ก็ขอน้อมเชิญทุกท่านนะครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นตรงสามเหลี่ยมทองคำครับอันนี้ตรงประเทศประเทศอะไรพม่า
มา
นี่พม่านะครับผม นี่ลาวนะครับ
ปัจจุบัน
ตอนนี้อยู่ประเทศไทยนะครับผมยังไม่ข้าม ตรงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับ ข้าม ต่างประเทศก็ลำบากหน่อยนะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ดินแดนสามเหลี่ยมทองคำ
นี่ครับ อ้าวนี่ก็คือ
ขอน้อมเชิญทุกท่านได้ร่วมทำบุญโยนเหรียญลอยฟ้า
พระสังกระจายนะครับ หยกขาวนะครับ สี่แผ่นดินนะครับ ทีเราก็โยนเหรียญนะครับผม เหรียญก็กิ้งมานี่ครับใส่ท้องนี่ครับ
โดยได้
ท้องพระสังกระจายหยกขาวนี่นะครับผมลงมาตกตรงนี้ นี่ก็ ช้างนะครับผมลอดท้องช้าง
ทำบุญเหรียญแล้ว
ก็
หยอดใส่
ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับผม
ด้านบนก็ได้
ขายกระเป๋าขายอะไรนะครับผม สินค้าของเชียงแสนนะครับ ตรงนี้ก็ลอดท้องช้างนะครับผม ท้องช้าง นี่ก็เป็นที่ของครับ อ่า นี้ก็พอแค่นี้นะครับผมนี่เรามาเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ